ไปให้แต่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม
ก็ไอ้เป็นเจอไหม
Dark Corridor 2 นะคะภาคนี้เป็นภาค 2 นะคะ แล้วก็วิธีการเล่นก็แบบ ชิวๆนะสำหรับเรา จะว่าชิวดีไหมเนี่ย โอเคค่ะ ไปเล่นกันเลย
เอาหมดแล้ว
เอาเลย let's go
소미와 같은 학교라서 너무 좋았었는데.
โอเค กระโดดนะคะ แล้วก็โดด
มันแดงใช่ไหมครับ
เจ้าผีนั่นตามฉันไม่ได้หรอกฉันน่ะเบื่อเบื่อ
อ๋อ
เก็บผีเสื้อไปด้วยนะคะทุกคน เก็บไปเลย ผีเสื้อมีค่า ผีเสื้อสามารถเอาไปแลกตัวละครแล้วก็แลกของต่างๆได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะแบบ เราก็เลื่อนลงใช่ไหม เพราะว่าแบบพอเดี๋ยวเราจะโดนทับเนาะ เราจะดูค่านะ ผีมาทุกคน
나도 같이 가.
ขอเข็นกันนะ ผีนี้มันแบบอย่างร้าย ร้ายกาจมาก คอยระวังให้ดีนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวผีมันจะ เอาตัวเราไปนะคะ นี่ไง ไปแล้ว เพราะว่าเราถ่วงเวลาได้นานไง อย่าโดนโครงกระดูกเลยนะ ถ้าโดนนี่คือผีเขาจะไล่เราเลย โอ้ย อันนี้เกมนี้ต้องใช้การเอียงโทรศัพท์นะคะ โอ้ย ชนอีกแล้วนะเนี่ย
선 영아,
มีทางออกด้วยนะคะ
내 잘못이 아니 야.
มีทางออกอยู่ทางหนึ่ง นี่เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟัง โอเค เหนื่อยจริงๆ เก็บผีเสื้อไปสิ อ๋อเหนื่อยจัง แล้วเพื่อนของฉันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่โรงเรียนนี้เลยเหรอ แล้วทำไมฉันต้องมาตระเวนอะไรตอนกลางคืนแบบนี้ด้วยเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นหรือไง น่ากลัวจริง ต้องหาทางออกจากที่นี่นะคะ รู้ไหมว่าทางออกของมันวิธีการออกก็ต้องแบบเหมือนมือโปรก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันเล่นยากมาก ทางออกอ่ะ มีสิทธิ์แบบไม่น่าจะออกได้อ่ะ อย่าโดนเศษแก้วเลยนะคะ อย่าโดนหนีกัน เราจะเก็บไอ้นั้น มีหน้าเลยค่ะ ได้156นะ ตอนนี้เราได้ 7,000 กว่า และดูตัวละครที่เราจะซื้อนะ 70,000 กว่า แล้วเรา 7,000 กว่ามันต่างกันกี่นาที โอ้ย อะไรเนี่ยทุกคน อ๋อ เป็นคนเหรอ เป็นโฆษณาขออนุญาตลดเสียงนะเสียงน่ากลัว
설마 선영이가 자살하지는 않겠 지?
ตอนนี้เป็นเสียงเรานะคะ เสียงเราพูด แบบเหมือนตกใจแล้วกลัวอยู่ เกมนี้หนูเคยเล่นนะ เมื่อก่อนนะหนูเล่นแล้วหนูลบไปแล้วอะเพราะว่ามันหลอนตอนแรก คือตอนแรกก็ยังเด็กอยู่นะ ไม่ใช่รู้เรื่อง ตอนนี้9 ขวบแล้วก็เล่นเป็นแล้ว นี่ค่ะ หนูจะไปทางขวาตลอด ถ้าใครสังเกตทุกคลิปนะเล่นเกมนี้เพราะไม่อยากไปทางซ้าย เพราะทางขวาทางออกมันอยู่ไง เพราะทางซ้ายมันจะแบบซับซ้อนมาก นี่ใช้การเอียงโทรศัพท์นะคะ เอาเลย เอาเลย อย่าโดนแผ่นไม้เด็ดขาดเลยนะคะ เอาเลยนะคะ โอเค let's go let's go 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 อีกกระโดดข้ามเลย ไม่ต้องโดนโครงกระดูกบางครั้งผีมันก็สามารถตามเองนะ เห็นไหมตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันฉลาดมาก โอ้ย เกมนี้มันเหมาะสำหรับคนชอบเล่นรถนะคะ ชอบเล่นขับรถแบบแนวหลอนๆ เราต้องขยับโทรศัพท์นะเกมนี้ จริง มันต้องใช้การขยับโทรศัพท์ เลื่อนเลยนี่ทางออกเจอแล้วค่ะทุกคนหูยกว่าจะเล่นได้นะเนี่ย
소미 야, 넌 모르는 비 밀이 있 어.
เอ้ย ไม่รู้ว่าฉากจบจะเป็นยังไงนะ ไปติดตามรอดูกันเลย เอ้ยบอกแล้วว่าโถเอ้ย ไม่น่าเลยทุกคน 70,000 กว่าคะแนน กลับไป ฉันไม่เห็นจะได้อีหยังเลย ไหนดูคะแนนตัวเองสิ คุณอันดับที่ เป็นล้านนะทุกคน แล้วใครเนี่ยอันดับหนึ่งสุดยอด ถ้าดูคะแนนเรา <sighs> ติดอันดับ54แรกอะไรอะหนูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะ โอ้ยแล้วอันดับเราแบบยังห่วยอะทุกคน ไปดูกันต่อ
선영아, 내 잘못이 아니야.
เสียงพูดหนูชอบนะมันน่ารัก ทางไปโรงอาหารอะพอมัน ถ้าใครอยากให้ลองไปทางซ้ายก็แล้วแต่ดูนะทุกคน เราจะไปแบบนี้ตลอดแล้วก็เอียงอีกด้านหนึ่ง แบบชิวๆเลย ชิลมากเลยค่ะ นี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย อย่าโดนเลยนะอีที่แบบเราต้องหลบเลยนะ เราต้องรีบหลบเลยห้ามโดนเด็ดขาด กระโดดมาเลย ห้ามโดนแผงไม้ด้วยนะไม่งั้นเราจะต้องเล่นใหม่ เศษแก้วเหมือนกันเศษแบบผงที่มันตกขึ้นมา ฉันไม่ชนตู้หรอก โอ้ย น่ากลัวจัง อารมณ์แบบหลอนๆหน่อย น่ากลัวมากเลยนะจริงๆ น่ากลัวที่สุดในชีวิต เจอทางออกสุดหอมของฉันแล้ว
소미와 같은 학교라 서 너무 좋았었는데.
มันมืดข้างนอกมันป่านะ เราจะออกไปจากที่นี่ได้ แล้วคราวนี้จะไม่ชนกระถางเลยนะ คราวนี้สัญญาก่อนว่าจะไม่สะเพร่า
나 도 같이 가.
แล้วผีตามมาพอดีอ่ะทุกคน เฮ้ยพอพูดคำเดียว ก็ผิดเลย แมวสัตว์ประหลาดไว้เจอกันแค่นี้บ๊ายบาย